อันนี้กรณีเปิดไฟล์นะครับ แล้ว error แบบนี้นะครับ นะครับ นี่คือเปิดไม่ได้ วิธีแก้ไขนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Property นะครับ เลือก Security นะครับ จะเห็นว่าไม่มีอนุญาตนะครับ ให้กด Advanced เข้าไป แล้วเปลี่ยน Change ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น Everyone อันนี้จะเป็น Everyone แล้วนะครับ ก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่ง จากนั้นคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง เลือก Property นะครับ เลือกหัวข้อ Security นะครับ แล้วเลือก Edit นะครับ แล้วกด Add Everyone เหมือนกัน แล้วก็เลือก All นะครับ แล้วก็ Apply โอเค โอเค จากนั้นลองเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ เปิดได้แล้วนะครับ